วัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับ ผิง and เกม เย้ โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะผิงนะคะ จะมา เปลี่ยนช่องไปด้วยแล้วก็มาเล่นเกมด้วยนะจ๊ะ ผิงอันนะคะ เปลี่ยนช่องเป็น ผิง and เกมแล้วนะคะ ผิงอันนะคะก็จะเป็นนัก cast เกมแบบนี้นะ ไม่ใช่นัก cast เกมนะคะ แต่ว่าผิงอันจะทำช่อง YouTube เกี่ยวกับ cast เกมแบบนี้นะคะ แต่ว่าผิงอันนะคะ เดี๋ยวประมาณ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เนี่ยผิงอันก็จะมาแบบ ว่าเล่น Among Us อะไรแบบนั้นนะคะ ผิงอันก็จะเล่น Among Us นะคะ พรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็จะเล่น Free Fire ก่อน Among Us เสร็จก็จะเป็น Roblox นะคะ Roblox เสร็จก็จะเป็นเกมอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นเกมที่เขาวิ่ง อะไรนะรางรถไฟอะค่ะทุกคน แต่ว่าพิงอันนะคะ เป็นคนที่เล่น เกม Free Fire ไม่ค่อยเก่งเลย จริงๆก็เล่นก็เซียนอยู่นะคะ แต่ว่า คือแบบว่า วันนี้เป็นไรก็ไม่รู้อะค่ะ คือแบบเล่นแพ้ตลอดเลย แต่ว่าผิงอันนะชอบเล่นโหมด CVC มากเลย ก็คือคลิป Free Fire เนี่ยมีแต่ CVC นะ บางครั้งก็จะมีโหมด rank โหมดทั่วไป โหมดใหม่ๆ อะไรแบบนั้นบ้างนะ โอเค ไม่อยากรอช้า อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ มันก็เหมือนกันนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนที่เขาพูดกันนะคะ มาแล้ว อะจืบ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ไปลุยกันเลย เฮ้ย ศัตรูมันอยู่บ้านหลัง แถวๆตรงนู้นนะคะ มันต้องขึ้นไปบนหลังคาแน่ๆเลย ไม่ใช่ เฮ้ย แน่จริงก็มาจี จริงๆนะคะพี่แอนเล่น Free Fire มาตั้งนานแล้วนะคะทุกคน เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ประมาณป.1 ป.2 เลย แต่ว่าทุกคนนะ พิงอันนะคะ มี Free Fire เยอะมาก มี Free Fire แบบเยอะนะ มีหลายรหัสนะคะทุกคน แต่ว่าที่พิงอันนะคะ rank แบบว่าไม่ค่อยเก่งมากนะคะ เพราะว่า ก็คือแบบว่า เพราะว่าอันนั้นนะคะ เพราะว่า Free Fire พิงอันคือแบบว่าเข้าเกมไม่ได้ พิงก็เลยลบ Free Fire ออก แล้วก็โหลดใหม่ พิงอันมี Free Fire หลายรหัสมาก มีรหัสที่1 รหัสที่2 แล้วก็รหัสที่3 อันนี้คือรหัสที่4นะคะ ที่พิงเล่นอยู่ตรงนี้คือรหัสที่4นะ มาดูเพื่อนเล่นกันค่ะทุกคน พิงอันนะคะ ก็เหมือนเอกพานุนะคะ เล่นไม่ค่อยเก่งมากเนาะเอ้ย พี่เอกพานุหนูขอโทษค่ะ เฮ้ยจริงๆก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ว่าเก่งนิดๆ
Triple kill.
พี่เอกพานุหนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจพูดจริงๆอ่ะ หนูไม่ยกตัวอย่างใครแล้ว ถ้าพี่เอกพานุดูอยู่นะคะหนูขอโทษด้วยหนูขอโทษด้วยนะคะ ไม่ดูหรอกมั้งพี่เอกพานุ เราก็คงอยู่ที่สอง จริงๆตอนอนาคตนะคะทุกคนผิงอันนะคะจะทำกลุ่มสร้างบ้านกลุ่มสร้างบ้านก็คือมีเพื่อนๆอยู่7คนด้วยกันนะ7คนนี้จะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำช่อง YouTube ทำช่องไม่ ลิ้นพันค่ะทุกคนทำช่อง YouTube ด้วยกันด้วยนะคะ ก็คือผิงอันไม่รู้นะคะว่าพวกเราตั้งชื่อช่อง YouTube ตอนอนาคตว่าอะไรแต่ว่าถ้าตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวผิงก็จะมาบอกทุกคนนะคะ ใครทักมาเนี่ย
First blood.
อ๋ออยู่ข้างหลัง นึกว่าเพื่อนตัวเอง ผิงอันชอบหลงกลค่ะทุกคนผิงอันอะชอบหลงว่าเพื่อนเป็นศัตรูชอบเอาศัตรูเป็นเพื่อน หลงอ่ะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนชุบหน่อยขอร้อง เอาไม่ต้องชุบค่ะทุกคน ไม่ต้องชุบนะเพื่อนไม่ต้อง
Triple kill.
โอเคค่ะ เอาซองควงนะจ๊ะ จริงๆช่วงนี้นะผิงอันใช้ซองควงแบบว่าไม่ค่อยถนัดอะค่ะทุกคน ไม่รู้ทำไมอะ แต่ว่าผิงใช้ปืนนี้ถนัดมากเลยนะเนี่ยใช้บ่อยประจำค่ะ ไปเริ่มกันเลย ไปมาแล้ว แล้วจะลุกขึ้นทำไมเนี่ยแล้วใครตั้งใจให้ลุกขึ้น คอยกดผิด เอ้ย ทุกคนทำไมเป็นแบบนี้ แพ้ตายชัวร์ๆเลยเอาไม่ตายค่ะทุกคน มันไม่เห็นผิงอัน อ๋อมันไม่เห็นผิงอันจริงๆอ่ะ
First blood.
เพื่อนชุบด้วยค่ะ ขอบคุณ
Double kill.
ทำไมเป็นแบบนั้นได้อะถ้าทุกคนไม่เห็นก็ผิงจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือถ้าทุกคนเห็นก็ ทุกคนก็คงจะรู้เรื่องแล้วนะคะ ถ้าใครไม่เห็นก็คือแบบว่า เมื่อกี้อะผิงอันไปอยู่ใน
Triple kill.
YouTube เฉยเลย
Ace.
ขอบคุณพ่อหนูหล่อ เอ้ยอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะอาจจะเป็นผู้หญิงเล่นก็ได้ เป็นคนอารมณ์ดีแบบนี้แหละค่ะทุกคน นี่มังกรตัวนี้ชื่อว่าผิงซัน เห็นชุดเท่นะคะ ดูมีสัตว์เลี้ยงก็เท่ แต่ความจริงเล่นไม่ได้เท่เลย แรงเหียนก็ไม่ค่อยดีนัก อยู่แรงโกนะคะทุกคน เนี่ยดู นี่อยู่แรงโก3แรงโกชิน
First blood.
ไปได้ไหมทุกคน ผิงจะอ้อมไป นี่คือทางประจำของผิงอันนะจ๊ะ ทางคือแบบมีอะไรแบบเนี้ย ก็จะ ตรงนี้มา นี่ อ่ะ ทำไมไม่ซ้ำเพื่อนฮะ นี่ฉันจะซ้ำเองซะเลย อยู่ไหนกันผิงอันคุณน่าจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ถ้าจะใช่หรือเปล่าไปดูกันดีกว่า อ๋อ ไม่มีอ่ะ วงก็บีบแล้วเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ <laughs> ดีแล้ว <laughs> เพื่อนชุบหน่อยนะขอร้องฉันจะโดนวงบีบ ไม่เป็นไรไม่ต้องชุบหรอกเพื่อน
Double kill. Double kill.
ดีแล้วเย้ฉันรอดฉันรอดฉันรอดเอา โอ๊ยมือโดนตัวเสื้อผ้า <coughs> โอ๊ยเจ็บ พิงอันนะคะเล่นชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย ขอบคุณนะพ่อหนุ่มนออุตส่าห์ซื้อเห็ดให้ควาย แต่ว่า คอย กินเห็ดเต็มแล้ว ไม่มีใครกินน่าสงสารจริงๆเลยอุตส่าห์ซื้อมา ไม่แพงหรอก100 บาท เอ้ยเจอแล้ว
First blood.
ไปแล้วตัวหนึ่ง ยูฮู คราวนี้แหละทุกคน อย่าโผล่มาข้างหลังเด็ดขาดนะ อยู่ฝั่งนู้นค่ะทุกคนหรือว่าใช่ไหมหรือไม่ใช่ ลองขึ้นไปบนหลังคา ลองดูนะคะ อยู่ไหนกัน อุ้ย เราขอไปบ้างนะเพื่อนเราขอบ้าง เราขอบ้าง
Double kill.
พิงอันเล่นแบบว่าไม่ค่อยถนัดเพราะพิงชาร์จแบตอยู่ มันก็จะเจ็บนิ้ว <sighs> แป๊บเดียวนะคะทุกคน เพื่อนทักมาจ้าขอดูหน่อยค่ะ เพื่อนส่งรูปอะไรมา นี่คืออะไรพิงอันนี้เข้าใจไม่สนเลยจ้า <laughs> แป๊บเดียวซื้อเห็ดก่อน โอ้ไม่ทันแล้ว พิงอันงงอะไรกันคะ ทำไมเพื่อนผิงชอบทักมาจังเลย YouTube นี่ก็ทักมากันนะจ๊ะ เครื่องค้าง ไม่ได้เครื่องค้างหรอกค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยเน็ตติดโอ้ย
First blood.
ไม่ใช่เน็ตติดค่ะเล่นแชทไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็โอ้ย โอ้โหขนาดตายแล้วทุกคน พิงอันยังหลังพิงอันยังมีอันนั้นหมุนอยู่เลย ลองขึ้นคนอื่นดูนะคะ เอามีแค่2ตัวแล้วเหรอ เฮ้ย อยู่กับเธอตรงนี้อยู่กับเธอนานนาน เฮ้ยมาแล้วมาเร็ว
Double kill. Double kill.
โอ้โหเน็ต200กว่า โอ้โหเน็ตพิงอันคือแบบไม่ค่อยดีเลยอะค่ะทุกคนโอ้โหอันนี้400 500 แล้ว
Triple kill.
จะซื้อระเบิดไปด้วยดีกว่า2ก้อนเลย รับรองซื้อไปไม่ได้ใช้ค่ะ พิงอันคือเป็นแบบว่าเป็นคนที่ซื้อระเบิดมาแต่ไม่ค่อยใช้บางครั้งก็ใช้บางครั้งอะที่พิงอันใช้คือแบบ น้อยมากเลย เฮ้ยมันมาฝั่งนี้ ตัวหนึ่งหรือว่า2ตัวตัว แต่พิงจะป่านี้ไปนะคะ ไป ไป นี
First blood.
่ ไม่มีใครอยู่ฝั่งนั้นเลยหรือ โอ้เป็น อะไรที่ดีสุดเลย เอ็งติดเหรอ พันยาใช่ปะพันด้วยเลย พัน แบบว่า พันตายที่กันไหมจ๊ะ เอ้ย
Double kill.
นี่อะ เรียบร้อยค่ะทุกคน double kill เย้ ว้าวทุกคนอยู่ rank Gold 4แล้ว ว้าว ได้ที่3นะเด้อ กดไลค์ให้ทุกคนเลยนะคะนี่ฝากศัตรูก็ให้นะ นี่ อาจุ๊บ ไม่มีใครกดไลค์ให้เราแล้วก็บอกเป็นอย่างค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเรารับของกันก่อนนะคะ อ๋อไม่มีของให้มีอันเลย อุ้ยได้รับแล้ว เย้ ตีขาตัวเองค่ะ เย้ เรามาดูตรงนี้ กดรับอะไรอ่ะ กดรับก็ได้ กรุณาเลือกรางวัลก่อน โอเคเลือกรางวัลก็ได้จ้าเอาไหนดีทุกคนเอาอันนี้ดีกว่าเนาะ นี่กดรับ โอเคค่ะทุกคน ก็คือพี่อันนะชอบได้ปืนแบบเท่ๆอ่ะ คือปืนเท่ที่พี่เห็นได้อ่ะโอ้โหโคตรภูมิใจเลยค่ะทุกคนแต่ว่าพอได้แบบปืนไม่เท่เลยอ่ะมันถาวรแต่พอปืนแบบว่าเท่ๆพิงอันภูมิใจอ่ะคือแบบว่าไม่ถาวรเลยอ่ะทุกคน คือเป็นยังไงก็ไม่รู้พิงอันเคยได้ปืนนี้นะคะที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะเห็นไหม เนี่ยปืนเนี่ยค่ะทุกคนพิงอันได้แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ถาวรค่ะทุกคน อ๋อได้ปืนเดิมเหมือนเดิมนะคะ โอเคจ้ะ24 ชั่วโมงรับรองนะตอนเช้าอ่ะพิงอันตื่นขึ้นมานะ ไม่เจออาหยังเลย ขอจบลาแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวตาหน้านะคะมาเล่น Among Us ให้ดูนะคะ แต่ว่า Among Us นะคะมันจะไม่แค่ตาเดียวเหมือน Free Fire นะคะ Among Us ก็จะเล่นประมาณ3ตาหรือ2ตานะคะ ค่ะถ้าใครอยากให้พิงอันนะคะเล่นแบบนานๆนะคะก็ฝากกดติดตามให้ถึง100คนด้วยกัน ไม่เอาดีกว่าค่ะ เยอะเกิน อ่ะ ถ้าใครนะคะ ถ้าช่องผิงอันนะคะ กดติดตามถึง 50 คนนะคะ ผิงอันนะคะก็จะฉลองด้วยการ เล่นเกม แบบว่าเล่นเกมให้นานๆไปเลย แล้วผิงอันนะคะก็จะมาทำคลิป Q&A ด้วยกันนะคะ จริงๆนะคะก็คือแบบว่า คอมเมนต์ถูกปิดกั้นอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวผิงอันจะไปแก้ไขให้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ my god บ๊ายบาย